กำลังจะกลายมาเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเมืองอุบลราชธานี กับป่านันทนาการโบกลึก ที่มีความงดงามทางธรรมชาติไม่แพ้กับที่อื่นๆ ไม่มาให้เห็นด้วยตาของตัวเองต้องไม่เชื่อแน่ๆครับคุณผู้ชม ว่าในอำเภอเล็กๆอย่างอำเภอศรีเมืองใหม่แห่งนี้ จะมีสิ่งมหัศจรรย์ซ่อนอยู่
คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับหลายๆคนก็จะนึกถึงผาแต้มกับ3,000โบกนะครับที่นี่วันนี้เรามีโอกาสได้มาที่โบกลึกนะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เรียกว่าธรรมชาติสุดๆนะครับช่วงหน้าฝนนะครับเด็กๆรวมถึงกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยก็มักจะมาเที่ยวมาเล่นน้ำมาพักผ่อนกันนะครับที่นี่จะมีความสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ
น้ำตกบกลึกแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลหนามแท่ง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นน้ำตกแห่งใหม่ของจังหวัด เหมาะกับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบแหล่งท่องเที่ยวเดินป่า รักธรรมชาติ ส่วนที่มาของคำว่าโบกลึกนั้น คำว่าโบกในภาษาอีสานหมายถึงหลุม โบกลึกจึงหมายถึงหลุมลึกนั่นเอง ความพิเศษของน้ำตกโบกลึก นับเป็นความอัศจรรย์ที่ธรรมชาติสร้างขึ้น เพราะเป็นน้ำตกที่เกิดจากลำห้วยสูบที่ไหลมาตามซอกหินต่างๆ โดยมีลักษณะเหมือนลำธารน้ำตก ทางลงจะเป็นลักษณะลานหิน 100% เป็นลำธารหินยังไงอย่างนั้น รอบๆของธารน้ำตกโบกลึก ก็จะเป็นหินลักษณะคล้ายกับ3,000โบก แต่มีน้ำไหลลงมาบริเวณด้านล่าง ซึ่งเป็นลานหินกว้างพอให้นักท่องเที่ยวได้เล่นน้ำกัน ซึ่งน้ำไม่ได้ลึกมากเท่าไหร่ แต่ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก เนื่องจากหลุมที่เรามองไม่เห็น อาจมีจุดที่ลึกหรือหินที่มีความแหลมคม นั่นคือมนต์เสน่ห์และความงดงามของโบกลึกอย่างแท้จริง ยิ่งถ้ามาช่วงปลายฝนต้นหนาว ต้องบอกครับว่าจะสวยมากๆ เพราะปริมาณน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นนั่นเอง ความอัศจรรย์ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมานี้ทำให้กรมป่าไม้ประกาศให้ป่านันทนาการโบกลึกจังหวัดอุบลราชธานี เป็น1ใน10 ป่านันทนาการบนพื้นที่ 14,485 ไร่ เพื่อประโยชน์ในการควบคุมดูแลรักษา รวมถึงการให้บริการความสะดวกแก่พี่น้องประชาชน ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
สำหรับ ป่านันทนาการโบกลึกนะครับก็อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าดงพุโหลนนะครับท้องที่อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ 14,000 กว่าไร่นะฮะ สำหรับจุดเด่นหลักๆแล้วก็จะมีโบกลึกนะฮะน้ำตกโบกลึกจะเป็นน้ำตกนะฮะซึ่งก็จะมี น้ำไหลผ่านนะครับทุกๆปีก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะก็จะมีแอ่งนะฮะแอ่งแล้วก็ชาวบ้านภาษาท้องถิ่นเขาเรียกโบกนะฮะ ที่มาที่ไปของคำว่าโบกลึกนะฮะ ก็ขั้นตอนต่อไปนะฮะหลังจากนี้ทาง ป่านันทนาการก็จะมี เรียกว่า พัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกนะฮะต่างๆไม่ว่าระบบ สาธารณูปโภคสำนักงานเส้นทาง สำรวจทางธรรมชาติแล้วก็ที่ปั่นจักรยานนอกจากนี้ก็จะมีลานกางเต็นท์ด้วยนะฮะ
แน่นอนครับว่ามาถึงป่านันทนาการโบกลึกแล้ว ถ้าจะเดินทางกลับกันเลยก็คงจะเสียเที่ยวเพราะที่นี่ยังมีอะไรให้ดูอีกเยอะเลยแหละครับ
ผาชนะแดง คุณผู้ชมครับนอกจากความสวยงามของน้ำตกโบกลึกที่เราได้เห็นกันเมื่อสักครู่แล้วนะครับที่ป่านันทนาการโบกลึกที่แห่งนี้นะครับก็ยังมีความงดงามของธรรมชาติอีกหลายจุดนะครับและจุดที่เรายืนอยู่นี้นะครับก็คือลานหินนะครับไว้สำหรับจอดรถเพื่อนักท่องเที่ยวนะครับจะสามารถเดินขึ้นไปดูความงดงามของภูอานม้าข้างบนได้นะครับใช้เวลาเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นใครที่อยากเห็นความงดงามของปรากฏการณ์ธรรมชาติรวมถึงเห็นวิวแบบ360 องศาก็สามารถเดินขึ้นไปกันได้ครับ
เริ่มกันที่จุดแรกครับ จุดนี้มีชื่อว่าภูอานม้า ลักษณะก็จะเป็นลานหินกว้างพื้นที่ประมาณ 3 ไร่ มีหินที่มีลักษณะคล้ายกับอานม้าตั้งอยู่ นักท่องเที่ยวสามารถขึ้นไปถ่ายรูปกันได้นะครับ และจุดนี้ยังสามารถมองเห็นวิวได้แบบ 360 องศาได้อีกด้วย
ก็เป็นภูเขาที่เป็นที่จุดสูงที่สุดในเขตโซนของโบกลึก
ครับ
น้ำตกโบกลึก
ครับ
ครับ
แล้วข้างบนมีอะไรบ้างครับ
ข้างบนก็จะมีลานหินขนาดใหญ่ครับประมาณเนื้อที่ก็อยู่ประมาณ3 ไร่ แล้วก็ตรงสันเขาจะเป็น กั้นระหว่างภูเขากับภูเขา
อืม
สันเขาสวยมากเลย
ครับแล้วทำไมเขาถึงเรียกว่าภูอานม้าครับ
มันมีเอกลักษณ์คล้ายๆกับอานม้าครับ ที่จุดสูงที่สุด
อืม
คล้ายๆกับอานม้าก็เลยเรียกเป็นชื่อภูอานม้า
อืมแล้วนักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปเนี่ยสามารถถ่ายรูปหรืออะไรยังไงได้บ้างครับ
ก็สามารถมองเห็น2อำเภอกับอีก6ตำบลครับ
ครับ
อำเภอโขงเจียมกับอำเภอเชียงใหม่
อืม
ครับสามารถมองเห็นได้ไกลมากเลย
แล้วเราขึ้นไปนั่งขึ้นไปถ่ายรูปตรงนั้นเลยได้ไหมครับ
ได้ครับได้
อืม
ขึ้นไปนั่งได้
ก็คือนอกจากเห็นความพิเศษของภูอานม้าที่มันมีความแปลกแล้วเนี่ยเรายังสามารถมองเห็นวิว
ครับ
หมู่บ้าน
ครับ
วิวตำบลข้างล่างได้อีกเพราะว่ามันเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดของที่โบกลึกถูกไหมครับใช่
ครับใช่ครับ
อืม
ถัดจากภูอันม้าก็จะเป็นลานเต่าคู่ จุดนี้จะเป็นลานหินกว้างมีแท่นหินเล็กๆยื่นขึ้นมาด้านบนของแท่นหิน ถ้ามองดีๆก็จะเป็นเต่าคู่ยื่นหน้าเข้าหากัน นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวจุดนี้จึงแวะมาถ่ายรูปกันเป็นประจำ จุดสุดท้ายเป็นร่องรอยทางประวัติศาสตร์ เป็นรอยล้อเกวียนโบราณ ที่เดิมทีเป็นเส้นทางคมนาคมสินค้า ระหว่างอำเภอศรีเมืองใหม่ไปอำเภอโขงเจียม ทุกวันนี้ร่องรอยล้อเกวียนนี้ยังคงประทับอยู่บนพื้นหินที่เห็นได้อย่างชัดเจน อีกทั้งยังมีรถเกวียนไม้โบราณอีกหนึ่งคัน ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้แวะมาถ่ายรูปกันก่อนกลับอีกด้วย ครบทุกจุดแล้วสำหรับจุดท่องเที่ยวบนป่านันทนาการโบกลึกจังหวัดอุบลราชธานี แหล่งท่องเที่ยวเยอะขนาดนี้ แน่นอนครับว่าหากเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการ ชาวบ้านในพื้นที่ก็คงมีรายได้กันไม่น้อย และชาวบ้านก็คงจะหวงแหนพื้นที่ป่า และช่วยกันอนุรักษ์มากยิ่งขึ้น
ผมว่าประโยชน์นั้นมีเยอะครับเยอะมาก เพราะว่าการที่จะมีหน่วยงานเข้ามา support ตรงนี้ ชาวบ้านนะครับรายได้ที่จะเกิดขึ้นตรงนี้ ผมว่ามันมีอยู่แล้วล่ะนะครับ มีการบริหารจัดการหรือว่าการหมุนเวียนบริหารจัดการที่ว่า ช่วย สร้างช่วย อะไรล่ะพัฒนาให้มันดีขึ้นอ่ะผมว่ามันมีเยอะอยู่แล้วครับผม อย่างเช่น การค้าขายนะครับทำให้ประชาชนในพื้นที่ การขยายตัวของเศรษฐกิจ ของปากของท้องนี่ผมว่าดีขึ้นอยู่แล้วครับผมเห็นได้ชัดครับตัวนี้ ครับในส่วนของผู้นำชุมชนนะครับในหมู่บ้านนะครับ ก็พยายามนะครับ ดึงชุมชนหรือว่าพวกที่อยู่ในหมู่บ้านเรานะครับ ให้เขามีส่วนร่วม เพื่อที่จะเข้ามาดูแลในจุดนี้ เพราะว่า มันเป็นทรัพยากรในหมู่บ้านของเรานะฮะพยายามดึงเข้ามามีส่วนร่วมให้มากที่สุดแหละครับผม ในพื้นที่ป่านะครับในช่วงหน้านี้มันก็อาจจะเกิดไฟป่าพวกนี้นะฮะ ก็พยายามประชาสัมพันธ์นะครับ ช่วยกันดูแลเรื่องไฟป่า อย่าให้เกิดถ้าเกิดก็พยายามแจ้งให้เร็วที่สุด เพราะว่าเราในหมู่บ้านเรานี้มีจุดมีชุด ควบคุมไฟป่าอยู่นะครับ เพื่อจะได้เข้ามาควบคุมให้เร็วที่สุด จะได้ไม่เกิดความเสียหายต่อทรัพยากรที่ของเราครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับป่านันทนาการโบกลึกจังหวัดอุบลราชธานีต้องบอกว่าแค่คุณผู้ชมได้มาเห็นความงดงามของน้ำตกโบกลึก ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆแล้ว เอาเป็นว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวปีหน้า ถ้าใครว่างๆและอยากเข้ามาดูความอัศจรรย์ของธรรมชาติณที่แห่งนี้ ก็แวะกันเข้ามาได้ครับ